หลังจากที่ภายใต้โควิด outbreak นะคะก็คือเราก็จะมีทุกอย่างคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่บนโน้ตบุ๊กอยู่บนมือถือนะความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะก็ปัจจุบันจะเห็นว่าก็มีคนใช้ในฝั่งของ Facebook ขึ้นมามากขึ้นมากมายเลยนะคะถามว่าความเสี่ยงที่ทำให้ Facebook โดนแฮ็กนะคะเริ่มแรกก่อนค่ะ พอเราเปิดเพจปุ๊บเนี่ย เราต้องเช็คดีๆนะคะมันควรจะเป็น facebook dot com ไม่ใช่เป็น facebookie dot com อะไรประมาณนี้ค่ะเริ่มแรกนะคะล็อกอินใช้งานเสร็จปุ๊บเคยสังเกตไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราสามารถที่จะสามารถใส่รหัสสองชั้นได้นะคะก็คือปกติเรามองว่าโอเคใส่ password ปลอดภัยแล้วบางครั้งเองเนื่องจากว่าโอกาสที่ในฝั่งของตัว password มีการโดนแฮกโดนเจาะ มีเยอะมากเราก็สามารถเข้าไป setting นะคะเริ่มแรกก็คือเซตในเรื่องของโอเคความเป็น privacy นะคะก็คือเราสามารถเซตเป็นความส่วนตัวเราไม่ควรเป็น public เพราะเป็น public คือมันก็คือเปิดโอกาสให้ใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่เพื่อนเราสามารถเข้ามา access สามารถเข้ามาดูข้อมูลดูพฤติกรรมเราต่างๆได้นะคะกับส่วนหนึ่งก็คือบางครั้งเองเนี่ยพอเราเปิด Facebook เข้าไปแล้วนะคะเราก็ไม่ควรที่จะไปกดลิงก์ที่เราไม่ชัวร์ว่าเออเนี่ยบางทีมีโฆษณา มีการ offer อะไรที่มันเป็น challenge นะคะเพราะเนื่องจากว่าในฝั่งของแฮกเกอร์เองเขาก็รู้แล้วว่า ทุกคนมนุษย์ทุกคนมีความโลภอยู่โอเคถ้าเกิดได้คุณจะมี สิทธิ์ที่จะได้ voucher ได้อะไรประมาณนี้ซึ่งของต่างๆเนี่ยทุกอย่างไม่ได้มาฟรีนะคะนั่นคือเป็นกลลวงพฤติกรรมนะคะอาจจะมีลวงให้คุณเข้าไปในเว็บไซต์เขาหรือบางทีคุณก็เผลอที่จะแบบมีการแชร์ข้อมูลด้วยตัวคุณเองทำให้รู้ว่าพฤติกรรมคุณเป็นยังไงคุณต้องการอะไรในฝั่งของแฮกเกอร์เองเขาก็ follow ในฝั่งของพฤติกรรมเหล่านี้นะกับส่วนที่สำคัญที่สุดนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของตัว password นะคะเราควรจะมีการผสมพวกอักขระพิเศษด้วยนะคะเช่นอาจจะมีพวก dollar sign มีพวก cap อะไรต่างๆเพื่อที่จะทำให้เขาเดายากอย่าใช้เป็นชื่อนามสกุลชื่อจังหวัดเหมือนที่บอกค่ะก็คือในฝั่งของแฮกเกอร์เองเขาพยายามที่จะ follow โอเคคุณมีความใกล้ชิดกับในฝั่งของข้อมูลอะไรบ้างนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า อย่าใส่ให้มันสั้นมากนะเอายาวๆเข้าไว้นะคะแต่ก็อย่ายาวเกินนะคะเดี๋ยวจะจำไม่ได้นะคะอีกอันนึงก็คือก็จะเป็นในเรื่องของโอเคคุณจะต้องคอยหมั่นเปลี่ยนในฝั่งของตัว password นะคะอาจจะเป็นลักษณะตั้งเป็น time แบบไทม์ไลน์ไว้เลยอาจจะเป็นทุกหนึ่งเดือนทุกสามเดือนอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนที่บอกค่ะว่าบางทีบางแอปพลิเคชันก็มาเพิ่มความปลอดภัยให้เรานะคะเขาอาจจะมีโอเคเขาอนุญาตให้มีในเรื่องของการทำ two factor ก็คือจะเป็นโอเคใส่ password ครั้งที่หนึ่งแล้วยังมีใส่ password ครั้งที่สองด้วยนะคะคุณก็จะปลอดภัยจากในฝั่งของพวกภัยคุกคาม